ครูหมานนะครับ วันนี้เฮาจะมาทำเซาะหากิ๋นเนาะ เซาะอีฮวกนี่นะครับ เซาะอีฮวก วันนี้ก็คือมีอาวุธก็คือแซะ อันนี้แซะเนาะ นะครับ เฮาก็มาผ่อนี่ นานี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะเซาะอีฮวกมาหื้อผ่อเนาะ วิธีเซาะอีฮวกก็บ่ยากนะ นี่ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์เนาะ อีฮวกมันจะอยู่ซ่อนอยู่ต๋ามขี้ไถนี่ เห็นปะ เนี่ย เวลาเฮาจะอันนี้มาก็ไหลมาอีก ลงมาหมดอะ ใส่ถุงนี่ นี่ เห็นปะ เดี๋ยวมาผ่อสักสองสามตี้นะ วันนี้ขอบคุณตากล้องนะ น้องยายไหมเนาะ ยายไหมเป๋นตากล้อง เป๋นมือกล้องนะ บางครั้งถ้าโชคดีก็จะได้ป๋าด้วยนะ นี่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวรอทีเดียวเลย รอทีเดียวเลยเนาะ นี่ สองสามตั๋ว เดี๋ยวรอทีเดียวเลยนะครับ เอาตี๋นเขี่ยๆ หน่อย แล้วก็เซาะ นี่เนาะ นี่ อีฮวกกบ สำหรับวิถีชีวิตจี้เนี่ย มันต้องเป๋นนาตี้เปิ้นไถแล้วก็ดองไว้ นี่ อีฮวก นี่อีฮวกกบ อีฮวกกบก็คือลูกของกบเลยเนาะ เอา มันต้องเป๋นนาตี้เปิ้นดองไว้เนาะ ดองไว้แล้วก็กบเขียดเนี่ยลงมาไข่นะครับ ลงมาไข่แล้วก็ฟักเป๋นตั๋วเนาะ ถึงจะได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเปิ้นใจ๊รถไถใหญ่เนาะ เปิ้นจะบ่ดองแบบนี้ไว้ เปิ้นจะไถทีเดียวเลย ดังนั้นเฮาจะบ่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผ่อผมกำนะครับ นี่ก็อีฮวกกบ แต่มันตั๋วบ่ใหญ่ แต่ก็กิ๋นได้อยู่ นี่ เห็นปะ นี่อีฮวกกบ เห็นสักติดนี่จะตั๋วใหญ่ เดี๋ยวผมกำนะ ไปผ่อเน่อ พอดีตากล้อง สอนตากล้องไป เห็นก่อ ตากล้องเห็นก่อแบบนี้ เห็นก่อ เห็นก่อ
เห็น
นี่ตี๋นเขี่ยแบบนี้เนาะ แล้วก็จูนขึ้นไป คือบางครั้งก็ได้ บางครั้งก็บ่ได้เนาะ ก็เป๋นเรื่องปกติ แค่สองสามตั๋ว นี่ เดี๋ยว 10 ตั๋วละ เดี๋ยวใส่ทีเดียวเลย นี่ ออกก็ตัวน้อย มันตัวน้อย ออกก่อน นี่ เดี๋ยวซิบ เดี๋ยวใส่ทีเดียวเลย เอา ตากล้องเดินตวยมาเลย พูดได้ จะเดินเลยพูด นี่ เห็นก่อเนี่ย นี่เขาอีฮวกเขียด งามตาอีฮวกมันอยู่ในบวก คนเอามากิน
<laughs>
หางก้อมด้อมกินดิน คนเอามากินบีบขี้ปุ๋มดังตอ
อันนี้ตากล้องต้องได้ค่าจ้างด้วยเหรอเด้
ถ่ายนิ่งๆ ไว้ ตากล้อง ชื่อช่องตากล้องก็คือ ยายไหมด้องด้อง
ยายไหมเฉยๆ
มีช่องก่อ ฝากช่องได้เลย โอ้ นี่นักอยู่ ใส่นี่ไปก่อนเนาะ ไปเอาถุงมา กด กด เดี๋ยว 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 กดหยุด
สาม
ดู นักขนาดนี้ เดี๋ยวเป็นหวัดอยู่ ดู ไหม ตัวนี้ตัวนี้ขนาดนี้ ตากล้อง เอาเปิดถุง
เดี๋ยวตากล้องขอลองสักนิดนึง อ่ะ ตากล้อง
กดหยุดไว้ เดี๋ยวคือตากล้อง นี่นะครับ ตากล้อง เอาตีนเขี่ยตังหน้ากะ ตีนเขี่ย ตีนไล่ เออ ตีนไล่ แล้วก็เอานี่จู้นเข้าไป ได้ก่อ ตีนจู้น ตีนเขี่ยก่อน แล้วก็จู้นเข้าไป เออ นี่ ยกเร็วๆ กะ มันออกไปเหียกะ ปลดไว้ เอาข้างๆ เพ่ เอาข้างๆ มานี่ นี่ นี่ เอามันจะได้ง่าย นี่ นี่ ปอใส่กะ ข้างๆ เพ่ ข้างๆ เพ่
ได้ไหมล่ะ
เอาตีนเขี่ยให้ก่อน เอาตีนเขี่ยก่อน
เขี่ยก็ได้
ได้เหรอ ได้
หาย
เออ ตูดหายตัวมาได้ก็ นี่ นี่บรรยากาศแบบบ้านๆ ได้เหรอ
เขียดแต่ว่าตัวน้อย
เอาตีน้ำโจกปุ้นนะไหม ไปตีน้ำโจกปุ้นนะ ได้ก่อ นี่ไหม
จงอะไร
ได้สักตัว จงเลย จงไปเลย นี่เปิ้นดองน้ำไว้ เดี๋ยวมันตึงเน่าหมด ได้ก่อ เอา ได้ เอามาปิดคลิปอ่ะ ได้อะ
สอง สาม
ไล่ ไล่อีก ดูเขาละ หลายตัวขนาดไหนเห็นไหม นี่เอาไหม ปุ้นไหม นี่ สอง นี่ 10 เต้นเยอะแยะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย
เห็นตัวเดียว
โอเค คลิปนี้นะครับ การทำมาหากินเซาะอีฮวกนะ ใจ้แซะ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ได้นิดหน่อยเนาะ วันนี้มาสอนหื้อยายไหมจะเปิดช่องใหม่เนาะ ฝากช่องยายไหมด้วย เดี๋ยวจะเปิดช่องยายไหมด้องๆ อยู่บ่
ยายไหมพัชรการ
ยายไหมพัชรการนะ โอเคครับเนาะ ครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะจบคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม ถ่ายภาพนิ่ง